ผมก็ได้ขอในส่วนของ ID ผู้เล่นทีมนะ คนนี้เหมือนเขาจะโดน raid บ้านเป็นทีมนะ ดูจากการ raid บ้านเป็น2คนที่เข้ามา raid อีกคนนึงพังนู่นพังนี่ แล้วอีกคนนึงคือก็ ระเบิดตู้บิวแล้วเขาก็ส่ง ID มาให้นี่ในการเช็คคือผมจะเช็คดูว่า จริงไหมเขาคนนี้ดูจากชื่อแคนอ่ะ โอเค คนนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปดูอีกคนนึง ถ้าชื่อแคนเหมือนกันอ่ะโอกาสที่จะเป็นทีมอ่ะเป็นไปได้เพราะว่าลงแคน แล้วเล่นทีมอันเนี้ยโอเคผมจะแบน ออกจากเซิร์ฟให้คือที่จริงอ่ะเดี๋ยวผมให้โอกาสแล้วกันอันนี้คือมาเตือนก่อน สำหรับคนที่เล่นทีมมีอีกคนบางคนก็ยัง บางคนก็ โดนยิงเป็นทีมคือแบบเข้ามาเดิน2คนอ่ะโดนเดิน2คนแล้วยิงพร้อมกันอ่ะอันนั้นอ่ะถ้าผมรู้ผมก็จะแบนนะคือฟาร์มทีมอ่ะอันนั้นก็จะแบนนะคือพยายามเล่นคนเดียวนะผมเปิดเซิร์ฟให้เล่นโซโล่นะครับไม่ได้ให้เปิดเซิร์ฟเล่นดูโอหรือเล่นทีม แต่ว่าตัวเซิร์ฟมันปรับเปลี่ยนไม่ได้แค่นั้นเองถ้าตัวเซิร์ฟปรับเปลี่ยนการตี้หรือการทำอย่างอื่นได้ผมตั้งไปแล้วแต่เซิร์ฟมันทำไม่ได้เนาะผมก็อยากให้เล่นในโหมดโซโล่กันเดี๋ยวคนเขารายงานตรงไหนวะนี่ หน้าตรงนี้ อันนี้คือเซิร์ฟมันเปิดไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่ใช่น่าจะเป็นอันนี้มั้ง บางคนเนี่ยเห็นไหมคนก็ส่งมาแต่ว่าเขาไม่ส่ง ID มาให้นะเขาก็ส่งแบบว่าเจอคนเล่นกลุ่มอย่างเงี้ยเห็นไหม แคปรูปอย่างนี้มาแต่เขาแบบไม่ส่ง ID เป็น ID ตัวละครมาให้ผมจะได้แบนให้อันนี้เหมือนว่าเขาจะเชิญเข้าทีมอะไรเงี้ย เชิญเข้าทีมอย่ากดไปรับนะบางคนกดรับปุ๊บเขารู้บ้านเรานี่บ้านเราหายนะอย่างคนนี้เขาก็ส่งเป็นคลิปมาให้เลยเห็นไหม มีคนเล่นทีม2คน เห็นไหมมี2คนเขาก็ส่งมาให้ผมดูว่า จัดการหน่อยพี่คนเล่นทีมโอเค ถ้าคนเล่นทีม ให้ทำอย่างเงี้ยคือคุณแคปรูปมาถ้าคนมีอัดวิดีโอก็อัดวิดีโอมาได้ถ้าคุณ รู้ว่าแคปรูปของ ID คนนั้นมาตัวละครคนนั้นมาอย่างเงี้ยเขาก็ออกไปจริงแล้วก็โดนยิงตายแล้วเขาก็ไปแคปของ ID ตัวละครนั้นมา ก็เช็คดูแล้วแหละอันนี้น่าจะเป็นคนจีนเข้ามา คนจีนเข้าเซิร์ฟมาเล่น ก็คนจีนอ่ะจีนหมดเลยทั้งชื่อทั้งอันนี้เลยทั้งชื่อทั้ง clan เขาเลยเขาก็คนจีนโอเคเดี๋ยวก็ผมก็ไล่แบนออกนะคนจีน เล่นทีมผมทำมาเพื่อเล่นโซโล่นะไม่เล่นทีมนะ เล่นเพราะเล่นกันอย่างนี้แหละทำไมถึงเขาถึงเอาโหมดเดี่ยวออกก็เพราะเจอแบบนี้แหละครับเขาถึงเอาเดี่ยวออก เขาทำมาให้เล่นเดี่ยวกันเล่นคนเดียวเล่นโซโล่กัน ก็ยังมีคนทำ bug เพื่อจะเอาเล่นทีมให้ได้เล่นอันนี้ก็ได้ในโหมดโซโล่มันทำให้โหมดโซโล่มันไม่เป็นโหมดโซโล่ไงครับเขาก็เลยต้องเอาออกไปเลยไม่ต้องมีเลยละกันถ้าอย่างนั้น ถ้าว่าปรับยังไงก็ยังแบบเล่นทีมหามาลงเล่นกันให้ได้เขาเลยปรับออกเลยไม่ต้องมีโหมดโซโล่อันนี้ผมก็อยากกลับมาเล่นในโหมดโซโล่เพราะผมก็ เล่นตอนแรกผมก็เล่นโหมดโซโล่มาก่อนชอบในโหมดโซโล่อยู่ ตรงนี้ก็เห็นคนจะล้อมเมืองปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปจัดการดูถ้าล้อมเมืองก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์อะไร คือถ้ามีอะไรก็แจ้งเข้ามาในเพจได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไล่แบนผู้เล่นด้วย เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้อยู่กับเกม Last Island of Survival อยู่กับผมBuG Ja๋คนเดิม เพิ่มเติมวันนี้ก็ หา มีคนส่ง ID มาเยอะเลยผมก็เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปเช็คผู้เล่นก่อนแล้วกันว่าเขาเล่นทีมจริงไหมถ้าเขาเล่นทีมจริงผมก็จะแบนให้ มีอะไรวะ TO อันนี้คือ เป็นคำสั่งนะเป็นคำสั่งที่จะ วาร์ปไปหาผู้เล่น TOROLE แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ ใส่ของ ID ผู้เล่นคนคนนั้นไปคือผมจดไว้หมดแล้วแหละ ประมาณที่ผมจดอยู่ประมาณ กี่ ID วะเนี่ย8กว่า ID ได้80 ID ได้อะกดเสร็จแล้วกดกระโดดไป นี่คือผู้เล่นที่เขาบอกว่าเล่นทีมใช่ไหม เดี๋ยวผมขอสำรวจบ้านก่อนละกันถ้าเขาเล่นทีมเขาจะอยู่กันเป็นทีม ถ้าบ้านใครอยู่เป็นทีมบอกเลยโดนแบบ แล้ว ผมให้โอกาสแล้วกันนะผมจะยังไม่ ถ้าว่าผมไม่เจอจะผมยังไม่แบนถ้าอย่างเงี้ยโอเคเข้ามาดูในบ้านเขาอยู่คนเดียวเขาสร้างคนเดียว ผมก็ยังให้อภัยเขาเขายังไม่แบน แต่ขอสำรวจบ้านหน่อยบอกเขาก่อนว่า ขอดูบ้านหน่อย ขอดูในบ้าน ขอดูในบ้านหน่อย ผมขอดูในบ้านก่อนเช็คก่อนว่าผู้เล่นเขาเล่นกันกี่คนถ้าเล่นคนเดียวส่วนใหญ่ก็วางเตียงเดียวแหละถ้าเจอเตียง2เตียง3เตียงขึ้นอ่ะไม่ใช่แหละไม่ใช่คนเดียวแหละ จะมาแบนผู้เล่นทีมเนี่ย ขอดูในบ้านหน่อยเร็ว ขอตรวจสอบบ้านเราหน่อย ฮัลโหล ไม่เงียบเงียบกิ๊บอย่างนั้นนะ ขอตรวจสอบหน่อยเซ อยู่ปะเนี่ย หรือจะให้พังบ้าน <laughs> เอา ออกไปเลย มีประเด็นนะเนี่ยออกไปเลยอย่างเงี้ย พังบ้านก็ไม่อยากพังนะ <laughs> ผู้เล่นก็เขาสาสร้างมาผมก็ไม่อยากทำร้ายโหดร้ายเกิน <laughs> ผมก็ไม่อยากโหดร้ายนะผมก็ให้โอกาสอยู่ผมเป็นคนที่ให้โอกาส แต่ว่าถ้ามันทำเกินเลยก็ โอกาสคุณก็อาจจะหมดสิทธิ์แต่ แอดคนอื่นผมไม่รู้นะแอดคนอื่นเขาอาจจะแบนก็ได้นะ ทีมงานคนอื่นเขาไม่ปล่อยคุณไว้ก็ได้คุณอาจจะโดนแบนออกจาก เซิร์ฟเลยก็ได้แต่สำหรับผมผมยังให้โอกาสนะคือผมยังมาตักเตือนก่อนถ้าคุณพูดแล้วไม่ฟังจริงๆตรงนั้นนะค่อยว่ากัน แบนออก อันนี้คือผมเข้าไปดูตัวบ้าน ไม่ได้นะแต่ตัวบ้านไม่น่าจะมีอะไรมั้งเพราะบ้านเขายังเป็นบ้านไม้อยู่เลยนะบ้านไม้บ้านปูนอยู่เลย ประตูอะไรยังไม่ได้ล็อกเลย ก็คงแบบ ไม่น่าจะอันนี้มั้งไม่น่าจะทีมเพราะดูข้างในมันไม่มีอะไรนะ บิวเบิลก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ดูแล้ว อันนี้คือว่าไว้ก่อนเดี๋ยวก็มาตรวจสอบคือ ID ทั้งหมดที่ผม จดไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเข้ามาตรวจสอบเรื่อยๆถ้าเจอเล่นทีม โดนแน่ๆบอกไว้เลย ยังไงก็ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับอย่าเล่นทีมนะไปเดี๋ยวไปดูอีกคน ขอร่วมมือนิดนึงคือขอให้เล่นเป็นโซโล่ถ้าว่าคุณเอาแคนมาลงก็ขอให้แยกกันอยู่คนละที่อย่าอยู่ด้วยกันแล้วอย่าเดินฟาร์มคู่กัน ถ้าว่าคุณโอเคว่าแคนเดียวกันมาเจอกันก็ขอให้แยกย้ายแล้วอย่าไปลุมผู้เล่นคนอื่นถ้าเจอผู้เล่นคนอื่นเขาเดินอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แล้วอ่ะไปยิง คุณลุมกันยิงผู้เล่นคนอื่นอย่างเงี้ยคุณอาจจะโดนแบนได้นะอย่างนั้นนะถ้ายิงคุณต้องยิงกันเองด้วยยิงผู้เล่นคนอื่นเสร็จคุณต้องยิงกันเองด้วยอันนั้นน่ะโอเคจะไม่ถือคุณถึงคุณจะ รอด คนนี้ก็น่าสงสัยมีคนเขาแจ้งมาว่า ไปเลดบ้าน2คน แต่เข้ามาดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเขาอยู่บ้านอันนี้บ้านแคมป์ปะเนี่ย หรือไงเนี่ย เขาก็เผาของบ้านไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ คนนี้ โอเคก็เดี๋ยวจับตาดูไว้เดี๋ยวผมก็จะวาร์ปมาหาเขาเรื่อยๆอ่ะเปิดออกหน่อยจะออกไปข้างนอกแล้ว เปิดหน่อยเปิดหน่อย โอ้หลายชั้นด้วยโอเคอ๋ออยู่ใกล้ใกล้อันนี้เลยนี่ว่า ใกล้โดดล่าท้ากล่องผมเลยนี่ว่า โอเคคนนี้คือเขาเล่นคนเดียว ไม่รู้ว่าจริงเท็จเดี๋ยวผมก็ คอยมาเช็คเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวยังไม่แบนนะ ถ้าเจออีกอาจจะแบนก็ได้ถ้าเขาเล่นทีมถ้าเขาอันนี้คือมาตักเตือนแล้วแบบแนะนำแล้วนะแล้วช่วยเหลือกันด้วยนะครับคนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟผมแนะนำด้วยใครเจอคนที่เล่นเป็นทีมอะไรก็ช่วยแคปไปที่หน้าเพจด้วยเดี๋ยวผมจัดการให้นะ ว่าเดี๋ยวอ่ะพี่เพจผมอยู่ไหนใต้คลิปเลยครับเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยกดเข้าไปที่ใต้คลิปนี้จะมีเพจ ของผมอยู่นะไว้แจ้งข่าวสารหรืออะไรผมจะโพสไว้ในเพจเลย ID นี้ ID จีนคนจีนรู้สึกว่าจะโดนแบนไปแล้วมั้งสงสัยโดนแอดมิน <laughs> โดนทีมงานผมแบนไปแล้วแหละบางคนเขาก็แบนไปแล้ว ถ้าว่าสุดเกินเขาก็คงแบนให้ละ คนนี้เขาน่าจะโดนแบนแล้ววาร์ปไปไม่ได้แล้วเห็นไหมกดวาร์ปไปแล้วมัน สงสัยเขาไม่อยู่ในเซิร์ฟแล้วละไปคนหนึ่ง ลองดูอีกคนหนึ่งคนจีนอีกคนไม่รู้ว่ายังอยู่ไหม ที่ใส่เลขนี้คือเป็น ID นะ เป็น ID เป็น user ของ ตัวละครแต่ตัวละครนะเป็นรหัสอะเป็นรหัสพาสตัวละครอะ เราสามารถเรา warp ไปได้ warp ไปดูได้ เหมือนเป็นคำสั่งของ GM อะฮะที่มาเปิดให้เล่นอะ ถึงเราเล่นโหมดธรรมดาใช่ไหมแล้ว GM เขามีในส่วนของสูตรนี้อยู่เขาสามารถ warp ไปหาคุณได้ถ้าเขารู้ user คุณเงี้ยรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เซิร์ฟไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ไปคนหนึ่ง คนไทยอันนี้เหมือนมีคนเขา กลุ่มนี้เหมือนว่าเล่น4คนเลยมั้งว่าโดน raid บ้านมา4คนส่งมาให้เดี๋ยวผมจัดการให้ เดินไปดูว่าจริงไหม บ้านเขาอยู่กี่คน อันนี้ก็น่าจะโดนแบนไปแล้วบางคนก็โดนแบนไปแล้ว โดนทีมงานผมแบน แจ้งบอกทีมงานผมได้ทีมงานผมก็มีลูก แอดมินต้อง4คนช่วยกันฮะผมก็มีแค่4คนเองครับที่จะดู คือดูทั้งเป็นร้อยคนมันดูไม่หมดนะขอให้ทุกคนช่วยเหลือช่วยแนะนำกันด้วยนะครับว่าว่าคนนี้ เล่นทีมพี่ตรวจสอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ผมมาตรวจสอบหน่อยคนนี้ก็ เขาว่ามีประเด็นอ๋อแต่มานอนอะไรตรงเนี้ย หรือว่าโดน เลิกเล่นแล้วเหรอหรือยังไงบ้านพังเหรอ <laughs> เขามานอนอะไรตรงนี้ นี่บ้านใครเนี่ยบ้านเขาปะ สงสัยโดนเลดแล้วมั้ง บ้านไม่มีอะไรสงสัยโดนเลดแล้วมั้ง <laughs> โอเคไปเดี๋ยวหาอีกคน ตรวจสอบก่อนขอตรวจสอบก่อนผมจะเป็นคนที่ตรวจสอบแต่ว่าแอดบางคนเขาแบนเลยนะระวังกันด้วย โกงมาก็แบนเลยนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เล่นโซโล่พยายามช่วยกันหน่อยครับช่วยเหลือหน่อย ผมรู้ว่าทุกคนเล่นคนเดียวเล่นไม่เก่งแต่ว่าอันนี้คือทำมาโซโล่นะก็ขอให้เล่นโซโล่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นคนเดียวไม่เก่งก็ไปเอาคนนู้นคนนี้มาช่วยเล่นมันก็ไม่ไหว อ่ะ บ้านนี้ยังไงเนี่ยกี่คนเนี่ย 1 2 3 3 ฮัลโหล ยังไงเนี่ยอันนี้ของแท้เลยเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยคือทีมจริง มีใครบ้างอะเนี่ย อันนี้เขาเล่นทีมนะ คือ คนในบ้านอย่างน้อยต้องมีแค่คนเดียวแค่เราไม่ใช่ว่ามีหลายคนอย่างนี้ถ้าหลายคนเงี้ยผม warp มาเจอผมนี่แบนเลยนะเดี๋ยวผมขอจด ID ก่อนเดี๋ยวผมจะจด ID แต่ละคนแล้วผมจะไล่แบนออกเลย เพราะว่า มันโกงผู้เล่นคนอื่นมากเกินไปเนาะเพราะว่าผมอยากทำให้เป็นโซโล่เพื่อได้ความสนุก ในความที่โซโล่ที่เขาออกโหมดเดี่ยวที่เขาออกเพราะว่าเจอแบบนี้แหละเจอคนเล่นทีมอย่างนี้แหละ เล่นทีมเล่น clan เงี้ยมันทำให้แบบหมดสนุกอะ่ะ ผมก็อยากจะให้อารมณ์ที่เล่นโซโล่ที่มันสนุกสนุกแบบตอนนั้นกลับมาเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ย ได้เล่นกันอีก นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยไล่แบน ขอจด ID แต่ละคนก่อน เช็คก่อนเช็ค ID ก่อน แต่เมื่อกี้เห็นคนหนึ่งเขากำลังวิ่งออกไปคนนี้เดี๋ยวจดคนนี้ไปด้วย โอเคคนนี้เรียบร้อยคนนี้จดด้วย <laughs> ผมได้จดหมดอ่ะ <laughs> คนนี้อยู่บ้านหลังเนี้ย โอเคคนนี้คนนอนอยู่ จดหมดเอาให้หมด แบนให้หมดทั้งอันนี้เลย <laughs> แบนให้หมดทั้งบ้านเลย แต่ดูผู้เล่นเขายัง ออนไม่ถึง100 ชั่วโมงเลยนะไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟในของเซิร์ฟโซเชียลได้ยังไง มาเปิดดูหน่อย ตรวจสอบหน่อยบ้านหลังเนี้ย มา ก่อนที่จะพัง ก่อนที่ต้องรื้อเอาเอง เพราะ GM มันเพราะแอดมินมันรื้อได้ใครเข้ามานอนตรงนี้เนี่ย อ่ะคนนี้จดไปแล้ว โอเค คือเล่นเกินหนึ่งบอกเลยอยู่ในบ้านเกินหนึ่งแบนครับเดี๋ยวผมแบนออกให้ไม่ต้องห่วงครับ คือทำมาเพื่อเล่นโซโล่นะครับ บอกอยู่ใครจะเข้าขอให้อ่านกฎนิดนึงอ่านกฎก่อนกฎไม่ยอมอ่านใช่ไหมล่ะ อยากเล่นยังไงเล่นเล่นเพื่อความสนุกโอเคเล่นได้แต่คุณเอาเปรียบคนอื่นมันไม่ได้นะ อยู่ใกล้ที่กัดกิจกรรมด้วย คือคุณอย่าเอาเปรียบคนอื่นสิครับเล่นก็แค่เล่นกันเพื่อความสนุกดิทำผมอุตส่าห์แบบเปิดมาให้เล่นกันสนุกสนุก เล่นในโหมดโซโล่ แล้วคุณก็มาลงกันแบบเนี้ย คนที่เล่นคนเดียวจริงๆจังๆเขาก็เหนื่อยนะเขาท้อนะ เจอคนที่เล่นเป็นทีมเงี้ยเขาก็ไม่อยากเล่นแล้วไง คุณก็พยายามดิคุณอยากจะเล่นคุณก็พยายาม <laughs> ทำตามกฎผมหน่อยนะ <laughs> ถ้าไม่อยากโดนแบนขอทำตามกฎหน่อยนะ ผมไม่ปลดแบนให้นะแบนออกเซิร์ฟอะโอเคขอออกนะ นี่ ทางออกทางไหนในห้องเตาใช่ไหม เจออันนี้มาไม่ได้แบบ คือไม่ได้มาแจกของอะไรนะผมมาแบนนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผม ไล่แบนแล้วกัน คือเจออย่างนี้มันไม่ไหวเนาะเดี๋ยวผมแบนแล้วก็บ้านก็ผมไม่ได้พังนะบ้านถ้าผมแบนเขาออกผมไม่พังบ้านหรอกเดี๋ยวไว้ ใครเข้ามาเล่นก็มาบึ้มเอาของเอาอะไรไปได้เลยก็คือไม่มีคนอยู่บ้านไงก็เป็นแบบ raid offline raid off ออฟไลน์ไม่มีคนอยู่ แต่ไม่รู้บ้านหลังนี้ผมว่าน่าจะเกินอ่ะอยู่กันเกินอ่ะโอเค เดี๋ยว เหลืออีกกี่คน มันมีอีกคนหนึ่งอ่ะ เขาส่งมาให้4 คนมั้งที่ว่าไป raid บ้านเขา คือกำลัง raid เลยเขาก็ยิงสู้บ้านตัวเองอ่ะ 4-1เขาก็สู้ไม่ไหวใช่ปะล่ะ ยังเหลือคนหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ อ่ะรถทรายมาเลย ไปไหนแล้ว นู่นเหรอคนนู้นเหรอ ใช่คนนู้นปะ อ้าวหนีไปละ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปหาคนเมื่อกี้ก่อนแล้วกัน กลับไปบ้านหลังเมื่อกี้แล้วก็ ไล่แบนเดี๋ยวผมแบน <laughs> คือ ไม่ไหวนะ <laughs> บอกเลย ผมก็แบนให้นะเนี่ย อันนี้คือไอตอนที่ไม่อัดคลิปก็มีนะแต่ผมอยากจะอัดคลิปเพื่อมาเตือนทุกคนนะครับเหมือนว่าไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยอ่ะจริง คือแบบไม่มีเชือดไก่ให้ลิงดูนี่แบบจะไม่กลัวกันเลยใช่ไหมล่ะก็จะเล่นกันแบบทีมกันใช่ไหม อันนี้ผมก็เลยแบบมาทำแบบนี้ให้เลยแบบทำให้ดูเลยว่า นี่แบนจริงนะไม่ได้ว่า ปล่อยปละละเลยถึงเซิร์ฟ ก็ช่วยกันดูหน่อยครับถ้าเจอจริงๆก็ช่วยกันดูหน่อยก็ขอรู้ความร่วมมือผู้เล่นคนอื่นด้วยแล้วกันนะ ยังไงก็ขอเล่นกันแบบอย่าเล่น อันนี้เลยอย่าเล่นทีมเนี่ยขอเล่นโซโล่ที่ผมทำเถอะครับ บางคนเขาเล่นโซโล่จริงๆเขาเหนื่อยนะ ผมนี่เห็นใจเลยเพราะผมก็เล่นโซโล่มาก่อนนี่แบบ เล่นโซโล่สร้างบ้านแบบกันได้ดีๆแล้วเจอ clan มาลุมตุ้มเนี่ยจบไม่ต้องสู้ทำอะไรไม่ได้ ก็ใส่เป็นโค้ดแบนไปมันก็จะมีโค้ดแบนเนาะสำหรับแอดมิน ผมว่าจะมาทำตอนแรกว่าจะทำในส่วนของ อะไรนะทำในส่วนของสาระไหนใช่ไหมว่าการเสกของยังไงบ้างแต่ผมก็เข้าไปดูก็มีหลายช่องทำอยู่ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องทำก็ได้มั้งเพราะว่าหลายช่องเขาก็ทำกันอยู่ก็ แจกจ่ายฮะแจกจ่ายไป <laughs> เหมือนประมาณว่าแชร์เวลาค้นหาก็ต้อง เจอที่ผมก็ไปแชร์เจอช่องอื่นอะไรบ้างเงี้ยเหมือนว่าประมาณว่าแชร์ยอดวิวให้เขาหรือแชร์ยอด subscribe แบ่งๆกันไปไม่ต้องทำซะหมดอะไรเงี้ยก็ยังมีคนที่เพิ่งเหมือนว่าผมเพิ่งไปเจอแบบเพิ่งเปิดใหม่อ่ะกำลังบูมขึ้นมาเลยผมให้โอกาส ให้เขาไป ทำสาระอะไรเงี้ยที่ผมไม่ได้ทำถ้าทำผมก็จะไม่ทำ เหมือนว่ามีคนทำแล้วผมก็จะไม่ทำต่อไงครับ เพื่อที่แบบว่าจะได้แบบมีช่องทางในการดูอะไรเงี้ยจะไม่ต้องมาดูช่องนี้ช่องเดียวไปดูช่องอื่น นี่คือใส่รหัส ID เสร็จปุ๊บแล้วก็ข้างหลังนี่คือใส่เป็นล้านล้านวิไปเลยล้านวินี่คือล้านวินาทีคือจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟนี้ได้ล้านวินาที ครบล้านวิถึงจะสามารถเข้าเซิร์ฟนี้ได้แต่เซิร์ฟผมเปิดแค่1,200,000 วิ1,200,000 วิถ้าใส่ไปล้านวิ200,000 กว่าวิเข้ามาคงไม่ทันแล้วแหละ <laughs> จริงเดี๋ยวผมไล่แบนให้นี่ผมแบนให้ดูเลยเนี่ยแบนให้เห็นเลยครับ ว่าผมแบนจริงนะไม่ได้แบบอันนี้คือไม่ไหวนะเขาเล่นทีมนะบ้านนี้คืออยู่กัน 4-5 คนเลย เขาลง clan ลงตี้ลงทีมเห็นไหมไปหายไปเลยเห็นไหมล่ะ เขาคงจะหลุดออกจากเซิร์ฟผมไปเลยอ่ะคงจะนอนไปเลย โอเค เดี๋ยวไล่แบนให้ คนที่นอนอยู่แล้วไม่รู้ว่าแบนแล้วเขาจะเข้ามาได้ไหม หรือว่าต้องรอเขาออนไลน์แล้วแบนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวผมเข้ามาเช็คอะ คือผมจด ID ไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมเข้ามาเช็คดูเรื่อยๆ คนที่หมายตาไว้นะ บอกเลย คนที่โดนรายงานเนี่ย ผมจะเข้ามาเช็คนะ ผมเข้ามาเช็คก่อนว่าคุณทำผิดจริง คุณก็ กลับมาเล่นในเซิร์ฟนี้ไม่ได้อีกแล้ว ถึงคุณจะสร้างบ้านได้ดี คุณจะฟาร์มได้หนักหน่วงมีนู่นมีนี่ แต่ว่า คุณทำผิดกฎนะ ผมบอกไปแล้วไงว่า เล่นทีมเกียนอะไรผมแบนออก ผมแบนเลย ผมไม่สนก็คือเพราะนี้มันเปิดในเซิร์ฟโซโล่ไม่ได้เปิดเซิร์ฟของดูโอหรือ เซิร์ฟมาตรฐานปกตินะ ถ้าอยากจะเล่นก็ลองไปหาเซิร์ฟอื่นดู เพราะมันก็มีคนที่เปิดให้เล่นแบบลงทีมลงอะไรกันอยู่นะ แต่เซิร์ฟผมก็ขอนิดนึงแล้วกัน ขอโซโล่จริงๆแล้วกันนะ ขอให้แบบมันกลับมาหน่อยโซโล่นะ ผมไม่รู้ว่าคนนี้เขานอนไปแล้วอะแล้วผมกดไลน์กดแบนเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าเขาจะ เข้ามาได้ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้ on นะเขาออกไปแล้ว รอเขาเข้ามา เหมือนว่ารอเขา on แล้วค่อยแบนหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าก็กดไปก่อนแล้วกัน เนี่ยของในบ้านเขาก็มีบ้านเนี้ย เห็นไหม ของในบ้านเขาก็มี ผมก็แบนออกให้ ให้เล่นเดี่ยวเดี๋ยวดันมาเล่นทีมไม่ไหว ก่อนเข้าอ่านกฎกันนิดนึงนะทุกคนนะ คนนี้อ๋อคนนี้คงสงสัยคงจะหลุดออกจากเซิร์ฟไปฮะ ตัวละครก็นอนอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าเขาคงจะหลุดออกจากเซิร์ฟไปแล้ว ไม่สามารถเข้าได้อีก หรือก็คงหาไม่เจอแล้วมั้งถ้าโดนแบนไปแล้วนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยโดน เอ๊ะผมก็เคยโดนไล่ออกจากเซิร์ฟนี่หว่า โดนแบนออกจากเซิร์ฟปุ๊บเซิร์ฟก็หายหาเซิร์ฟไม่เจอ อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนที่โดนแบนนะ นี่ก็ทีมจริงอะ่ะ <laughs> ผมไม่ได้แบนมั่วๆเขาทีมจริงอะนะ เห็นไหม ก็เล่นกันแบบธรรมดาด้วยแล้วกันนะครับ ฝากนิดนึง ฝากนิดนึง ผมขอแหละนะ ผมขอแหละ เซิร์ฟผมทำมาโซโล่เล่นโซโล่กันหน่อยนะ ผมขอละ <laughs> อย่าเลย อย่าเล่นทีมกันเลย ถึงคุณจะไม่เก่งยังไงคุณก็ฝึกครับ ฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวคุณก็จะเก่งเอง ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดอะฮะ ขนาดผมเล่นเนี่ย ผมตอนแรกผมยังเล่นปกติผมเล่น2นิ้ว เล่น2นิ้วมันก็ยิงไม่ทันคนอื่น ยิงไม่ทันกับคนที่เล่นในคอม ผมก็เลยแบบลองมาเล่น2นิ้ว3นิ้ว ตอนแรกก็เล่น3นิ้ว3นิ้วมันก็แบบ มันก็เล่นได้ แต่ว่าอยากเอาตัวเองเก่งขึ้น ผมก็เลยมาฝึกเล่น4นิ้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ขโมยของสักหน่อยแล้วกัน ก็ โอเคครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็แบนจริงๆแล้วก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้เย่